สวัสดีครับผม สวัสดีกับเช้าวันที่ 10 สิงหา 2565 นะครับ และในวันนี้ก็มีการปล่อยรถนะฮะ เป็นรถปิกอัพนะครับ คันที่ถ่ายรีวิวพารับชมกันตั้งแต่คลิปที่แล้วนะฮะ 4 ประตู Highlander 1.9 Z สีเทาแลมโบนะครับ เกียร์ธรรมดาคันนี้ กับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงนะครับ คันนี้ก็ 39,000 บาท พร้อมเปลี่ยนล้อแม็กให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ได้ตามโปรเลยสำหรับในวันนี้ทางโชว์รูมเทอร์มินอลนะครับ ก็มีปล่อยกันอยู่ทั้งหมดอยู่ 2 คัน นี่มีเกียร์คันนี้อีกคันหนึ่ง แคป 1.9 LDA รุ่นเตี้ยนะครับ สีขาว นี่คันนี้ก็เปลี่ยนแม็กจัดทรงสวยๆเหมือนกัน ส่วนคันที่จะปล่อยในวันนี้นี่ สีเทาแลมโบสียอดนิยมเลย เกรด Z นะฮะสำหรับคันนี้ ติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับความพิเศษก็คือ มีการติดตั้งตัวล็อกฝาท้ายนะครับ ติดตั้งตัวล็อกฝาท้ายกันไฟท้ายหายนะฮะอันนี้ ตรงนี้ของเราติดเป็นแบบเขาเรียกว่าตัวล็อกฝาท้ายแบบล็อกเบานะฮะนี่เวลาล็อกเรียบร้อยแล้วก็นี่แบบนี้เลยนี่ ฝาท้ายจะเปิดไม่ได้เลยนี่ เบาวิวเลย แต่ถ้ากดล็อกนะครับ ก็จะล็อกเหมือนประตูรถนะครับ ใช้ central lock ใช้รีโมทตัวเดียวกันเลย ติดตั้งตัว central lock ภายในตัวมือเปิดฝาท้ายตัวนี้นะครับ เปิด central lock เปิดประตูรถนี่เปิดได้เรียบร้อยแล้วนี่ เป็นแบบล็อกเบานะครับ ข้อดีของตัวล็อกเบาตัวนี้ก็คือกรณีเราล็อกปุ๊บนี่ เวลาเราจะเปิดฝาท้ายถ้าเป็นล็อกแบบแข็งบางท่าน บางคนอาจจะไม่รู้นะฮะมาเปิดฝาท้ายคิดว่าฝาท้ายของเราจะเสีย งัดฝาท้ายเราหักอีก ตัวนี้เป็นล็อกเบาก็สบายเลย เปิดยังไงก็ไม่ออกถ้าเราล็อกนะครับ ปลอดภัยกับ ไฟท้ายของเราแน่นอนนะฮะ ไฟท้ายคู่หนึ่งก็10,000 กว่าบาท ติดตั้งตัวล็อกฝาท้าย แม็ก TE ตัวก้านยกนะฮะ TE Off Road นี่ ตามสเปคของลูกค้าเลย นี่นะครับ เกียร์ธรรมดา เกียร์ Z นะฮะนี่ออปชั่นครบๆแบบนี้เลย คอนโซลด้านบนบุนุ่มนะฮะระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะครับ เกียร์ธรรมดาเราก็มีให้นะฮะสำหรับเกรด Z พวงมาลัย multifunction เกียร์ธรรมดาขนาด 6 speed นะฮะ และที่สำคัญทางด้านตอน 2 นะครับ ลูกค้าชอบมาก นี่ มีช่องแอร์ทางด้านตอนหลังมาให้เรียบร้อยนี่ผู้โดยสารตอนหลังก็เย็นสบายๆเลย มีแอร์เป่าให้ 2 ช่อง กำหนดการรับรถของลูกค้าก็เป็นช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศการส่งมอบกับลูกค้าอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ลูกค้าก็เดินทางมาถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอกสารต่างๆก็จัดเซ็นให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการส่งมอบรถกัน เปิดได้เลยครับตัวรถ เปิดจากรีโมทได้เลยนะฮะ นี่นะครับ4ประตู 1.9Z เจ้าของมาถึงแล้ว เลิกออกก็ 9:09 น.นะครับ เช้าวันที่ 10 สิงหา 2565 คุณนรินทร์ครับเดี๋ยวมัดดอกไม้ได้เลยนะฮะ นั่นแหละครับสอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับวันนี้ก็ วันดีๆของเราแล้วครับ ขับขี่ปลอดภัยค้ำคูณค้ำคูณนะครับ เดี๋ยวดอกไม้เอาแขวนในรถเลยก็ได้ครับ มีให้3พวงคุณนรินทร์จะแขวนตรงไหนก็ได้ครับในรถหน้ารถได้หมดเลย แขวนด้วยกันฮะ บรรยากาศการส่งมอบรถในวันนี้นะฮะนี่ ร่วมแสดงความยินดีกับ คุณนรินทร์นะครับขอบคุณมากๆเลย โอเคถ่ายรูปร่วมกันเรียบร้อยแล้ว